Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครัวพี่ศิรินะคะ จะพาเพื่อนเข้าครัวนะคะ มาทำเมนูผัดถั่วฝักยาวใส่หมูนะคะ ถั่วผัดน้ำมันหอยนะคะ ไปดูวัตถุดิบที่เราต้องใช้ทำนะคะ ถั่วฝักยาวหั่นเป็นท่อนนะคะ แล้วก็หมูสไลด์ กระเทียมสับ ซอส ซอสหอยนางรม เกลือ น้ำตาลนะคะแล้วก็ผงปรุงรสดีเท่านี้เองค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำนะคะ วันนี้เราจะทำเมนูง่ายๆนะคะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาดูการทำเนาะ ผัดถั่ว ผัดถั่ว ผัดถั่วค่ะ ก่อนอื่นตั้งกระทะแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำมันลงไป กระทะร้อนแล้ว น้ำมันลงไปประมาณนี้ ใส่เกลือนะคะเพื่อนใส่เกลือลงไปนิดหน่อย กระเทียมเจียว กระเทียมเจียว ใส่กระเทียมเจียวนะคะ ไฟมันแรง ก็ลดไฟลงมาก่อน เดี๋ยวกระเทียมไหม้ ใส่กระเทียมนะคะเพื่อน นี่เจียวกระเทียมให้หอม นี่กระเทียมเริ่มหอมแล้วนะคะ ก็ใส่หมูเลย ใส่หมูลงไปนี่หมูเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันหอยลงไป ผัดเนื้อหมูนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยถั่วที่เราหั่นเอาไว้นะคะใส่ไป ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะอบ อบให้ถั่วนิ่มนิดนึง นะคะเดี๋ยวเราก็มาปรุงรส จะปิดฝาอบไว้สักพักหนึ่ง เดี๋ยวเรากลับมาดูนะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาดูนะคะ ผัดถั่วของเราที่อบเอาไว้สุกแล้วนิ่มแล้วนะคะถั่วก็นิ่มแล้ว เดี๋ยวเราก็ จะชิมดูรสชาตินะคะ มาดูว่า รสชาติเป็นยังไงขออนุญาตเพื่อนๆชิมก่อนนะคะ นี่ ตัดน้ำตาลนิดนึง นี่นะคะตัดน้ำตาลนิดนึง ประมาณนี้ ช้อนกาแฟ อร่อย ไม่ต้องใช้แล้วผงปรุง รสดี ใช้น้ำตาลแทนก็อร่อยแล้วเสร็จแล้วเพื่อนๆเมนูผัดถั่วใส่หมูวันนี้ อร่อย เลิศเลย ถ้าเพื่อนชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้เราทำคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปของเรา เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟไปทานพร้อมกันค่ะเพื่อนๆร้อย เสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆสวัสดีนะคะ
Alright, alright.
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.